สอนท่าที่หายปวดขาค่ะ
โอเคค่ะทำไงคะ
วิธีแรกอยู่บนโต๊ะเก้าอี้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเอามือจับโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ยืดขาข้างที่ปวดไปเลย แล้วก็ยืดขาอีกขึ้นไปแบบนี้นะคะ
สักครู่นะคะค้างไว้นะคะนี่นะคะโอ้โหดูค่ะโอ้โหดูสิคะ อ่าค่ะแล้วลงค่ะ
แบบนี้มันน่าจะช่วยนะคะ
อ่าอ่าโอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดไม่หายทำไงคะ
ไม่หายก็น่าจะเป็นท่า
นี่เหรอคะ โอ้โหแล้วไงต่อคะแล้วฉีกขาฉีกขาหายยัง
แล้วก็ฉีกเลยค่ะ
โอ้โอ้ฉีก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 อ่ะโอเคอ่ะ อ่ะโอเคค่ะ
แต่และมีวิธีหนึ่งอีกนะคะแบบ หัวต้องแตะพื้นค่ะ หัวต้องแตะพื้น
อืมค่ะไปเอาไปเอาให้สบายใจอ่ะโอเค
แบบนี้ ขาเราก็จะเริ่มหายปวด
โอเคหายปวดยัง
นี่น้องเมย์ปวดตรงต้นขาตรงนี้ สงสัยไปโดนเพื่อนเตะขามาค่ะ
อ๋อโดนเพื่อนเตะขามายังไม่ยอมจบเลยค่ะ
ก็ต้องฉีกขาไงคะ
โอเคค่ะ
ต้องจับด้วยไม่งั้นเราจะหัวทิ่มได้
นิ่งๆค่ะนิ่งๆเอาหัวแตะแตะค่ะ
เขาบอกว่าเอาที่บันไดดีกว่า
แตะไว้ อ่าตาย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  วันนี้
อ่ะ แล้วทำขาปวด
โอ้โอ้แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่เนี่ยงงเลย
ท่านี้น่าจะช่วยนะท่านี้
ท่าไหนอีกท่าไหนอีก
เดี๋ยวแป๊บนึง ท่านี้ช่วยปะ
อ่าโอเคค่ะดัดหลังให้ดูหน่อยค่ะ
แบบนี้ต้องนอนก่อนสิ
โอ้ต้องนอนก่อนด้วยอ่า
นอนนี่ค่ะมันจะดู
อ่าท่าแมวน้ำแมวน้ำ
แบบนี้
ยังไม่จบอีก โอ้โห ยังไม่
Hello Hello ดูขาข้างที่ เห็นขาไหมเนี่ยเห็นขา
แล้วยังไงเห็นขาแล้วยังไง
เสร็จแล้วแล้วเราก็กลับมาท่าเดิม
กลับมาท่าเดิมอ่า เงยหน้าเลยค่ะจับท่าเดิมเงยหน้า พอแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ